สวัสดีครับ ช่องพาพ่อเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับ อยู่บนห้าง เทอร์มินอล21นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักของเรากันนะครับ มาเป็นรอบที่2แล้วนะครับ รอบนี้ เด็กๆชอบนะครับ ถึงชั้นที่ 17 กันแล้วไปดูที่ห้องพักของเรากันเลย นะฮะ อันนี้เราถึงสระว่ายน้ำกันแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นน้ำกัน นี่เป็นห้องอาหารทางโรงแรมเด้อ อาหารเช้า
เหมือนที่นี่เคยมา
น้องอลินกับอลิสจะพาไปสไลเดอร์นะจ๊ะ ไม่ไปทางนี้อลิน
ไปทางนี้
อลิน
อลินเขาตื่นเต้นเกินไปอ่ะ ลงไปเลย เอาไปลงก่อนไปลงไปลงไปลงไปสไลเดอร์
ฮะ
ไป เพราะเมื่อกี้
มายัง มานั่งยัง เกาะเสื้อพ่อไว้ เกาะไว้นะ ไปนะ
อาลิน อาลินลงมายังเนี่ย น่ากลัว
มันไม่ไปแล้ว
มันไม่ไปอ่ะอลิสเหมือนแบบว่าอลิสกลัว แม่อลิสกลัวอลิสไม่กล้าลง
น้ำเย็นเจี๊ยบ
ลงไปแล้ว
น้ำเย็นไหม โอ้ยไม่ทันอลินอลินลงมาพร้อมหนูหรือเปล่าลูก เอาเร็ว
มันก็ไม่ลง
โอเคกดแล้วถ่ายหน่อย
มันก็
ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเล่นน้ำ
ว้าว
โอเคป่ะ แล้วก็พอออกจากนี้ก็ไป ดูปลาโลมาต่อ
ตัวนี้น่านั่งมากเลย อากาศก็จะ เสียวไหมอลิสอลิน เขียวไหม หูยเสียวจังเฮ้ยหนูจะรีบเดินจังอะ <laughs> รีบเดินจังอะ เนาะ อุ้ยมันมีตรงนี้ด้วยโอ้น่ากลัว
โอ้ย
อุ้ย
ไม่น่ากลัวเลย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นก้าวไปยืนเปล่า
ไปยืน
<laughs> พ่อดีดู รอแม่ด้วย ลงไปตรงนี้สิคะ อย่านะคะ เดี๋ยวล้ม อ๋อ กิ้งกือเหรอ <laughs> นี่ขึ้นไปบนนี้ค่ะ มีนกด้วย ปุ๊บ ขึ้นเร็ว ฮึบ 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 ว้าว ว้าว เออ
วันนี้ก็มีงานประกวดที่ริมหาด งานประกวดรอยสัก
เหรอ ทุกคน อลิน <laughs> สูดจมูกแล้ว
น้ำเข้าจมูกอ่ะ หนูเจอเครื่องบิน5แล้ว5ลำแล้ว แม่เล่นตรงนี้ก่อนก็ได้ ได้ไหมแม่เป็นคนจับหนู จับหนูด้วย
ได้ไหม โอ้โห ขายาวด้วยนะ อย่าแรงมากนะ อลินเข้าไปในไข่เลยอะ
แรปเตอร์
เข้าไปในไข่ดูก่อน เข้ามา
อุ้ยลูกแรปเตอร์
ไหน
นี่ลูกแรปเตอร์นี่
กี่ลูกเนี่ย ลูกแฝดเข้าไป
อาริน่ะ อุ้ยนี่ลูกแรปเตอร์อีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้ได้ข่าวว่าดื้อมาก
ยำยำยำ
งอแงด้วย
อร่อย
อลิส เออนั่นก็ปิ้งย่างไงปะอลินกินอะไรจ๊ะ เทมปุระฮะ
ทอด แล้ว
อลิสอ่ะ
เอลไม่ได้กินอะไรเลยรอน้ำเปล่า
รอน้ำเปล่า
เพื่อน รู้เลยว่าพ่อจะทำไง นั่นแหละ รู้เลย
อืม
อร่อยไหม
คือว่า แล้วตอนนี้เราก็มาดูหนังกันนะครับ มาเที่ยวเลยยังมาดูหนังอีกอลิสเขาอยากดู Minecraft นะ Minecraft เป็นเกมที่เขาชอบเล่นมากเลยนะครับ เขาก็เลยอยากจะมาดูนะครับโอ้โหแล้วก็ต้องตามใจเขาหน่อยครับ ส่วนคนนี้ก็งองแงงงองแงงงี่เง่าอยากจะกลับบ้านนอนแล้ว <laughs> ตอนนี้เรามากินข้าวกันนะครับ ที่ที่พัก
ใช่
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะไปเล่นน้ำกันต่อนะ
ใช่ ตอนนี้ได้มา
อื้อหือ
อย่าทำให้คนอื่นหิวสิ
ทำไมอ่ะ ไม่เอาเลย อร่อยด้วย ไส้กรอกอร่อย
แล้วหนูได้กินหมดชามแล้วด้วย ได้เลย เดี๋ยวหนูไปเล่นน้ำกับอลินนะถ้าไอบอกว่าถ้าหนูเป็นอะไรเดี๋ยวอลินจะช่วย หนูไปเล่นน้ำกับอลินนะ ไปหนูได้ไหม
มาทางนี้ลูก
อลิน เดี๋ยวว่าไปหาแม่ไปหนูก่อน อลินไปเลย อลินไปเล่นน้ำกัน
ดีลูก
หายลึกๆไป
นี่จะไปตากแดดเยอะเดี๋ยวดำ เดี๋ยวดำ
ออกไปจากเพื่อนกันนะ ไปเลย1 2 3 1 2 3 หนูอยู่ไหน
นี่มีอะไร ตะเกียบ ไม้จิ้มฟัน แบะ ดีนะ รู้เลย เจ็บ อย่า
เอาลูกกระต่าย
ดูหน้าหน่อยดิ
เร็ว
อุ้ยหมู
มะม่วงเหรอ
มะม่วงหมดครับมะม่วงผมยังไม่เข้า
อ่า
อ่า
แกะออกยังไงอ่ะ อุ้ยเจ็บ
วันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะครับจบทริปแล้ว ใช่ไหม บ๊ายบายอลิสบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายครับบ๊ายบายมั่ว มั่วมั่ว